รู้ไหมครับใครคือนักเตะคนแรกที่ทำประตูได้ในบุนเดสลีกาอันนี้น่าสนใจ และสวัสดีสบายดีมิงกะลาบาแล้ววันนี้ผมมีถึง ห้า สถิติที่โคตรโหดของบุนเดสลีกามาให้ทุกคนดู และไม่ว่าจะเป็นวิ่งเร็วสุดทำแอสซิสต์เยอะสุดทำประตูมากที่สุดวันนี้รวมมาให้แล้วในคลิปเดียว และที่สำคัญเลยคือบุนเดสลีกาเขาส่งกล่องของขวัญมาให้ผมแล้วผมอยากจะบอกนะสิ่งที่เขาส่งมาให้โคตรเยอะแล้วโคตรว้าวอะแต่เขาจะส่งอะไรมาให้ผมมั่งอยากรู้ว่าเออถ้าอยากรู้ดูคลิปนี้ให้จบว่าแต่ก่อนอื่นไปดูสถิติที่โคตรโหดของบุนเดสลีกาก่อนดีกว่า และข้อมูลทั้งหมดในคลิปวันนี้มาจาก official ของบุนเดสลีกาเลยนะโอเคเริ่มกันที่สถิติแรกนะครับผมนักเตะคนไหนทำประตูได้เร็วที่สุดในบุนเดสลีกาซึ่งสถิตินี้มีอยู่ สอง คนนะครับผมและเขาทำเวลาไปได้เท่ากันนะเก้าวิยิงกันโคตรไวอ่ะและคนแรกคือเควินโฟรันนะครับผมตอนนั้นแกอยู่ฮอฟเฟนไฮนะในช่วงปี สองพันสิบห้า แกทำได้ เก้า วิโคตรโหดและคนหนึ่งคือคาริมเบลราบีนะครับผมตอนนั้นแกอยู่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะในช่วงปี สองพันสิบสี่จะโอ้โหเก้าวิก็ไวเกิน และมาต่อกันที่สถิติที่สองนะครับผมใครคือนักเตะที่ทำประตูได้สูงสุดตลอดกาลของบุนเดสลีกาซึ่งเจ้าของสถิตินี้เป็นตำนานอย่างแกลดมูลเลอร์นะครับผมก็ทำไปทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า ประตูกับบาเยิร์นมิวนิกและเป็นช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะและต่อที่สถิติที่สามนะครับผมนักฟุตบอลคนไหนวิ่งเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของบุนเดสลีกาและเจ้าของสถิตินี้คือคาริม อเดเยมี่นะครับผมของดอร์ทมุนด์นะก็ทำเวลาไป ยี่สิบสองจุดเจ็ดเจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมงซึ่งแปลเป็น สามสิบหกจุดหกห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมโอ้โหโคตรไวแล้วมาต่อกันที่สถิติที่ว่าใครคือผู้เล่นที่แอสซิสต์มากที่สุดในฤดูกาลเดียวเออขอย้ำนิดนึงนะครับผมว่าข้อมูลนี้เริ่มรวบรวมตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าสอง หนึ่งเก้าเก้าสาม นะและเจ้าของสถิตินี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับผมโทมัสมูลเลอร์นะในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ซึ่งโทมัสมูลเลอร์ทำไปถึง ยี่สิบเอ็ด แอสซิสต์นะครับผมให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะและมาถึงสถิติที่ทุกคนรอคอยนะครับผมใครคือนักเตะคนแรกที่ทำประตูได้ในบุนเดสลีกาและเจ้าของสถิตินี้ก็คือติโมโคเนสกาซึ่งเราต้องย้อนกลับไปในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมคือตอนนั้นเนี่ยโคเนสกาเล่นให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับผมและประตูแรกในประวัติศาสตร์ของบุนเดสลีกาก็ได้เริ่มขึ้นคือแมตช์นั้นเนี่ยเป็นแมตช์ที่ดอร์ทมุนด์เจอกับเบรเมนนะครับผมและบอลตกลงมาในกรอบเขตโทษครับเพียงแค่ ห้าสิบแปด วิเท่านั้นโคเนสกาซัดประตูนั้นเข้าไปและประตูนี้แหละครับผมเป็นประตูแรกในประวัติศาสตร์ของบุนเดสลีกาแต่ความเซ็งก็คือว่าในตอนนั้นนะครับผมมันไม่มีกล้องโทรทัศน์อยู่ในสนามนะโอ้โคตรเสียดายอ่ะเรียบร้อยครบถ้วนนะครับผมห้าสถิติที่ผมนำมาฝากนะชอบนะชอบนะงั้นไปเปิดกล่องกันต่อดีกว่าและกล่องนี้มีชื่อบุนเดสลีกา is back นะครับผมดูซิข้างในมีอะไรบ้างเอ้ยนี่อย่างแรกเลยนะครับผมถุงเท้านะนี่ถุงเท้าบุนเดสนะครับผมเฮ้ยมีโลโก้ด้วยโคตรเฟี้ยวอ่ะและนี่โคตรเจ๋งนะครับผมนี่นี่ป๊อปคอร์นคือป๊อปคอร์นจากเยอรมันนะครับผมก็จะลองชิมดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง แล้วผมอยากจะบอกนะครับผมว่าตอนนี้นะครับผมบุนเดสลีกาขับเคี่ยวโคตรมันนะครับผมอันดับหนึ่งเลเวอร์คูเซ่นนะแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมสตูดการ์ดไลป์ซิกดอร์ทมุนด์เนี่ยโอ้โหแข่งกันแบบโคตรสุดอะ รสชาติหวานเอ้ยอร่อย และอีกอันหนึ่งนะครับผมคือโคตรเฟี้ยวนะครับผมคล้ายๆแบบผู้กำกับอะเออถ่ายหนังอย่างเงี้ยนะครับผมอย่างเงี้ย action นี่น้ำผมอยากจะลองชิมเหมือนกันนะเออรสชาติเป็นไงวะลองปะลองไหมจะลองไหมเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยลองชิมปะ อืม มันเอามะนาวหน่อยนะครับผมคือถ้าใครเชียร์ทีมไหนในบุนเดสลีกาอยู่ก็พิมพ์มาบอกได้นะครับผมเชียร์ทีมไหนกันอยู่ก็พิมพ์มานะแล้วก็มีนี่ด้วยครับผมลูกบอลลูกเล็กนะครับผมของบุนเดสลีกานะที่เขาใช้เตะกันแต่เป็นลูกเล็กลงอะเออโคตรเฟี้ยวเลยน่ารักนะน่ารักและอันนี้คือของชิ้นใหญ่ที่เขาให้มาด้วยนะครับคือใหญ่จัดนะครับผมมาให้ดูนะดูนะ คล้ายๆแบบโอ้โหใหญ่มากใหญ่มากนี่ใหญ่มากครับทุกคนใหญ่มากนะโอ้โหใหญ่มากโอเคโอ้โหยาวด้วยยาวด้วยยาวมากคือตอนนี้บุนเดสลีกากำลังจะฉลองครบรอบ หกสิบ ปีแล้วนะครับผมโอ้โหแป๊บเดียวนะหกสิบ ปีแล้วอะและเตรียมพบกับการแข่งขันที่โคตรมันและเร้าใจได้เลยนะครับผมใครเป็นแฟนบุนเดสนะคุณห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมในปีนี้นะซึ่งใครเป็นแฟนบุนเดสก็รู้ดีนะครับผมว่าคุณสามารถดูฟรีได้ทาง พี พี ที วี จ้าแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมใส่มาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับผมเสื้อพร้อมลายเซ็นนะเขาส่งมาให้นะของอูนิโอนเบอร์ลินนะครับผมของแท้ของแท้และนอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับผมไปโพสสติ๊กเกอร์อะไรแบบนี้นะครับผมเออเดี๋ยวไปแปะอะไรเล่นดีกว่านะและอย่าลืมนะครับผมบุนเดสลีกาคุณดูฟรีได้ที่ พี พี ที วี จ้าอย่าลืม